กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนี่ยเรามาอยู่เกม Samurai Slash นะครับผมห่างหายกันไม่นานประมาณ เกือบประมาณ1 เดือนนะเกือบ2 เดือนนะก็ขอโทษจริงๆนะผมจะพยายามมา cast ให้ท่านผู้ชมดูบ่อยๆนะผมมาซึ่งนี้เรามาอยู่เกมนี้เองนั่นแหละ มาผมไปลองกดสตาร์ทกันเลยดีกว่า ถ้าเกมนี้ให้อารมณ์เหมือนเราเป็น นักซามูไรอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีเหมือน เกมใน VR สักเกมนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยเดินหน้าชิบหายละ อันนี้นะอันนี้ก็จะเป็น ไอ้พวกซองๆแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนโบนัสนะฮะ นี่ประมาณนี้ถ้าเกิดเราเก็บได้หมดก็จะได้เหมือนเงินเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ let's go แล้วเราก็ได้ตังมา เป็นไงท่านผู้ชมเกมดีปะล่ะบอกแล้วเกมนี้มันเขียนอยู่นะว่าเกมฆ่าเวลานี่ผม ตามด่านก็จะมีเหมือนอุปสรรคอะไรข้างหน้านะ มันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันทุกรอบนะครับ นี่ปาดเลย อันนี้เราก็อันนี้เหมือนนี่ผมปาด จะ ปุ๊บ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 ประมาณนี้ฮะ เป็นโบนัสผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นโบนัสสำหรับการดูวิดีโอหรือว่าโบนัสสำหรับเงินนะ เพราะเงินผมก็รู้สึกว่าได้น้อยมากเฮ้ยตอนนี้ผมมีโอกาส drop กีตาร์นะฮะ รางวัลใหญ่ที่สุดก็คือกีตาร์เอามาหน่อย ทิกทิกอ้าวเฮ้ยได้เฉย สุดยอดฮะ new skin นะผมโหเรียบร้อยครับผมอย่างคุ้ม เจสแค่ นี่ผมบอกแล้วดวงผมอะส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงกลางมา นี่ เฮ้ยอันหนึ่งโห เกมนี้ก็จะมีเหมือนของฝากดูด้วยนะถ้าเกิดเราอยากดูวิดีโอก็จะทำให้ อ๋อเวลาผมเข้าใจแล้วเวลาสมมติเราเก็บของแบบเหมือนคอลเลกชันตรงเนี้ยหมดอะมันจะทำให้เรา สามารถเปิดตัวละครตรงนี้ได้นะงั้นผมขอแป๊บนึงแล้วกันนะผมจะไปเปิดตัวละครเปิด skin ตัวนี้นะผมแป๊บนึง มาครับผมได้ทำการเป็นรับชุดซามูไรเป็นที่เรียบร้อยนะผมนี่ เท่เท่อยู่นะแล้วผมได้ทำการอีโวมันด้วยนะ ในการดูวิดีโอเหมือนกันนะรับชุดก็ต้องดูวิดีโอนะฮะ ก็ไม่นานมากผมนี่เท่สีทองก็เท่อยู่นะ นี่โหมันจ้าซะเหลือเกินแต่ผมคิดว่า skin ธรรมดามันเท่อยู่แล้วนะ แล้วเราก็ได้กีตาร์มานี่ ก็ใช้ skin เดิมแล้วกันนะ ส่วนตอนนี้ผมมีอาวุธก็ประมาณนี้นะมีดาบ lightsaber ครับผมมี ค้อนมีนี่มีน่องไก่ครับแล้วก็ตีศูนย์กับกีตาร์นะเราใช้กีตาร์แล้วกันเพิ่งได้มา ส่วนชุดผมก็ไม่ค่อยมีนะมีแค่อันนี้อันเดียวแล้วก็ นี่ครับผมชุดระดับ legend โคตรเท่มันเข้าตรงไหนวะเนี่ย ความคิดผมที่ว่าเท่นี่ต้องเป็นนี้นะ ส่วนเราได้กีตาร์มาแล้วอะเราก็ต้องใช้กีตาร์บอกวะ มา ส่วนคอลเลกชันพวกนี้ก็ต้องปลดล็อกตามนี่นะ นี่ผมอีก2ชุดก็เป็นชุด legend เหมือนกันนะ แต่เราต้องเก็บของพวกนี้ให้ครบประมาณนี้ฮะ แล้วก็มีข้างล่างก็จะเป็นเหมือน ความเร็วในการฟันฮะ ส่วนอันนี้เป็นเหมือนเราออฟไลน์แล้วก็จะได้ตังค์นะ ผมก็น่าจะไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะ นี่ครับผมมา ตอนนี้เรามาเจอบอสนะผมคุณผู้หญิงนะ ยิงมาแล้ว เราก็ต้องคอย เช็คไปหนึ่งที เฮ้ย โอ้มันมีไอ้นี่ครับผมที่บัง โอเค บอกแล้วเกมนี้มันเริ่มมีลูกเล่นครับผมละ มันเริ่มเล่นเล่นมันเริ่มเล่นเล่น ตัด นี่ครับผมหมาผม Atomic Crimson นี่จึกเรียบร้อยครับผม แตก โอ้โหผมโคตรชอบตอนมันฟันอะ แอนิเมชันตอนฟันคือแบบเท่มากอะแล้วก็เอาดาบเก็บแบบชิง นึกว่า EIR ครับผม มา การ์ตูนพวกนี้ก็จะเป็นการ์ตูนวันพันแมนนะไม่ต้องตกใจครับผมว่าผมพูดอะไรเย้เคเริ่มมีกระสุนโค้งแล้วเป็นไง เกมนี้มันเริ่มจะเอาเล่นกูแล้ว นี่ผมฟาดไปหนึ่งที จะมีนี่เลยนะ อันติ ชิงปุ่ม ประมาณนี้ฮะ ร้อย ส่วนนี้ก็จะเป็นโบนัสนะฮะ เอาตังค์ประมาณนั้นนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใช้ดาบ ตัดอะ <laughs> โคตรเท่ เราไม่ได้ใช้ดาบตัดนะ เฮ้ย ผมพลาดอะเมื่อกี้ผมไม่เห็น มันมี4อัน ได้แค่ 2.9 นะ ต่อไปรู้สึกจะเป็นของอะไรสักอย่างนะ น่าจะเป็นชุดผม นี่ครับป้า เอาเป็นว่าผมใช้ เอาที่มันเข้ากับไอ้นี่เลยแล้วกันนะ มาครับผม Golden Sword นะฮะ ดาบทองแล้วกันนะ ให้มันเข้ากับชุดมันเลย เจ็ดเค มา ดาบทองคำครับผม ปาดไปหนึ่งทีครับผม ปาดสองครับ จริงจริงจริง จุบจุบจุบปา มาครับเลยอะตอมิก บุ้ม เสร็จครับผมชนะ นี่ อันนี้เป็นโบนัสอีกแล้วนะ เกมนี้ผมชอบนะ มีโบนัสแบบแจกเรื่อยๆฮะ ไม่ได้เหมือนแบบบางเกมครับผมที่แบบมึงต้องเล่นแบบ นานอะกว่าจะได้โบนัสสักครั้งอะไรนี่ผมมีชุดนะผมแล้วก็ต้องดูวิดีโอเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่เกมแนวพวกนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะมันมีวิดีโอเกือบทุกเกมอยู่แล้ว ที่เกมเป็นเกมแนวนี้นะ ปึ๊บปาดหนึ่งทีฮะ ปาดสองทีครับผม โอ้โหจะทำยังไงให้เก็บทีเดียววะเนี่ยไม่ได้อะ จริงจริงเรียบร้อย อันนี้ ปุ๊บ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 ค่อนข้างเล่นยากนะ มันงงๆอยู่มันเร็วอะ เออเได้3ครับผม เรียบร้อยตั้งเกมนี้ผมคิดว่าเก็บยากนะ ดูดิผมเพิ่งได้100เองอะเก็บตั้งนานนะแล้วเราก็ต้อง เสียตังค์กับพวกนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อชุดนะเพราะชุดแพงมากเป็นพันอะแล้วเราเก็บได้ครั้งนี้เจอบอสฮะ ผลงานพระเทศเลยนะลูก มาแล้วปาดหนึ่งทีฮะ กระสุน ปิ้งนี่ผมฟันเป็น นี่เป็นลูกโป่ง มาแล้วสับปะรดอย่างงั้นเลยมันหวานดีนะฮะ ใจเย็นใจเย็นโอ้นี่ลูกโป่งอย่างงั้นเลย ดูล่ะ ตอมิกจริงๆปุ้ม ร้อยมันส่งลูกสมุนออกมาด้วยนะจริงๆจริงๆพวกหินพวกนี้มันจะมี damage ปัดคอไม่หนึ่งทีครับผมแล้วก็ได้ทำการชิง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 เก็บดาบพึ่ง เย็ดเก้ สุดยอดนะตัวเกมก็มีประมาณนี้นะท่านผู้ชมอยากท่านผู้ชมแบบอยากแบบเล่นฆ่าเวลาอะไรประมาณนี้นะก็สามารถเล่นได้เจอศัตรูตัวใหม่นะ เอาเป็นว่าผมตัวเกมมีประมาณนี้แล้วกันนะผมจะเล่นอีกสักตาให้ดูแล้วกันนะนี่อันนี้เป็นด่านโบนัสนะ เฮ้ย ไม่รู้ฟันเล่นนี่ได้ไหมเนี่ย ลองมีกันชิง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  โอ้ยเนี่ยผมเป็นไงมันมีโบนัสตลอดนะ เหตุเกมฟันอย่างรวดเร็ว เป็นเหตุที่14 ฮิส จบด้วย14 ทีนะตี เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่นะผม ว่าคลิปมีประมาณนี้แล้วนะผมเฮ้ย ยังลืมบอกไปนะมันมีพวกระเบิดนะอย่าไปฟันนะตายนะฮะ ถามว่ามีแค่นี้แล้วกัน เอามิก บึ้ม ไปแล้วผมบ๊ายบายฮะ